อ้าวค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้อง FC เป็นคือบ้านแม่ครัวบ่ อากาศครึ้ม เหมือนคือฝนจะตก หนาวพร้อมพี่น้อง แม่ครัวเว้าแล้วว่าแม่ครัวเป็นเสียงมืบๆ คือสิเป็นหวัดเป็นไอ <laughs> 2 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 2 โมงครึ่งแล้ว ยังบ่ทันได้มีแสงแดด บรรยากาศมื้อนี้น่าเป็นห่วงค่ะพี่น้อง อาจจะมีฝนหรือว่าอาจจะมีหนาว เอาหนาวมาส่งใส่ปีใหม่บ่พี่น้อง เพิ่นสิเอาหนาวมาส่งใส่ปีใหม่บ่ฮึ อ่ะ บรรยากาศหนาวทุกปีเนาะค่ะ ใส่ปีใหม่เนาะ อ้าว ปีใหม่นี่พี่น้อง FC สิไปเข้าดาวไสนอ อ่ะ บ่ทันมีหว่างไปมาเข้าดาวนำแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้อง สิพาไปกินจี่หอย <laughs> สิเสียสละหอยเชอรี่สีทองให้จี่ คันพี่น้อง FC มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ คันบ่ทันมีหม่องไปเข้าดาวมาเข้าดาวนำแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศลมมากค่ะพี่น้อง ลมบ่ เห็นลมลมบ่พี่น้อง ลมมากเลย เห็นบ่ ต้นดอกไม้แม่ครัวนี่ วิววิวไหวๆ แม่ครัวเคยเว้าแล้วแม่นบ่ มื้อนี้แม่ครัวสิประกบชุดล่างให้ ชุดล่างของไผ ผู้หวังดี ผู้หวังดีนี่ ผู้หวังดีนี่ล่างของเพิ่นนี่ เดินมาจักงวด 12 งวดยังไม่หลุดสักงวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ 12 งวดยังบ่ทันได้หลุดจักงวด โอ้ย บ่ทันมีเวลามาเสียหญ้าดอกกุหลาบแดงข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ลมแรงมากเลย อากาศเย็นมาก มื้อเช้านี่บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาว สายมาได้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้อง อ้าว มีการพริกแดงหอมแดงกระเทียมมาแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ประเทศไทยมีการค้าขายข้างทางเนาะค่ะ นำทาง
90
โอ้ เอา 50 บาทค่ะ เอา แม่ครัวกำลังซื้อกระเทียมเด้อค่ะพี่น้อง กระเทียมอยู่เฮียนเบิด <laughs> เอา 50 บาทได้ไหมค่ะ บ่ค่ะ มีอยู่ ไปงวดนี้ฝันไปเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันได้แล้ว
ฝันตัวใด
เอากระเทียม
ค่อยเข้ากล้องมา
เอามากกันนี่
ค่อยเข้ากล้องไปนั่น
เข้าแล้วค่ะ เอาพ่อค้ากระเทียมเพิ่นมาขายกระเทียม เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้อง อันมาจากบ้านใดพ่อ
มาทางเชียงยืนสารคามนี่ ให้
เอามาแม่ เอามาแม่ ตัวเลข คันว่าฝันแม่นเอามาฝากพี่น้อง FC นั่นนี่
เตียว
ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าได้ไป มีคนหว่านเงินมาที่ข้างบน
ค่ะ
ได้เหรียญบาทกับแบงค์ 20 เตียว
ค่ะ เฮ้อ
เหรียญบาทกับแบงค์ซาว
เอาบัดสุเทียนนี่พ่อตีจังได
กะแต่ก่อนนี่เคยเก็บได้เงินเหรียญ 10
ค่ะ
ไปจับ จับนี่ 7 มันออก 17 ข้างล่าง แต่นี่บ่เคยฝันลักษณะนี้ กะตีเอาละ 1 กับ 2
1 กับ 2
21 12 ประมาณนี้แหละ แบงค์ 20 มันว่าล่ะ
แม่นค่ะ
กับเหรียญบาทนั่นล่ะ
โอ้ มันสิเป็น 20 21 บ่
เอา 7 ใส่ แต่ก็บ่แน่ใจหรอก เพราะว่าบ่เคยฝันแบบนี้นะ
โอ้ เคยถืกมาตลอด
บ่ถืกจักเทื่อ
แต่ว่าตีบ่ได้
แต่ฝันเข้าตลอด
ฝันเข้าตลอด
แต่บ่ถืก
แต่ว่าบ่ถืก เพราะหยัง
โชคเฮาบ่ทันมา
บ่
ขนาดผมเคยบอก ปีงวดที่แล้ว
ใช่ล่ะ
ขนาด 4353 เมียถืก ผมยังบอกบ่ถืก
พี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะ <laughs> คันแม่นผู้จังหนึ่งสิได้หลายแสนนี่นี่เนาะ
ไปบอกคนอื่น ถ้าคนนั้นบ่มีโชค ก็ไม่ถูก
แม่น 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 แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผมมีฝันได้ทุกงวด แต่เก่าบ่ได้ เพราะว่าโชคเฮายังบ่มา
แม่นค่ะ เอา
ขนาดไปบอกเพื่อน เขาก็ยังเอาบ่ได้ แม้ที่ตัวเอง
แม่น
ผมไปซื้อ 735 753 43 ผมบอก
เป็นหยังคือบอกติ
เนี่ยซื้อ
เอา ขอบคุณหลายๆ แสดงว่าเพิ่นหมานเนาะ
ครับ
เออ
เพิ่นบ่ได้ฝันเลยนี่ เพิ่นเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้
มีอันแสดงว่าเมียพ่อได้เห็นบ่
ว่าแบบว่าไปขายเขาแล้วมีปัญหาได้สั่งใหม่กับไปลงบิลกับคันนั้น
ค่ะ
วันนี้อันไปมือสองก็ไปได้ชั่งน้ำหนักใหม่ ทะเบียนรถคันนี้
โอ้
มาชั่งใหม่
ยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
แต่เมื่อคืนฝันได้แบงค์ซาวกับเหรียญบาท
อ่ะ เพิ่นฟ้าวไปขายของ
2112
ค่ะ
เออ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ 2112 พ่อค้าขายกระเทียม แม่ครัวกะซื้อกระเทียมนำเพิ่นอยู่ อ่ะ ไปไป โชคหมานค่ะ โอ้ย ทะเบียนรถเพิ่น 4353 พะนะพี่น้อง ยาย แม่นความเพิ่นเว้าอยู่เด้ ถ้าดวงบ่มีก็บ่ได้ แม่นสิฝันได้ คือจังแม่ครัวนี่ล่ะ แม่ครัวนี่ซื้อ 6116 บน บ่ ลงล่าง เอ้า พ่อค้าขายกระเทียมเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ฝันดีซุงวด แต่ว่าบ่ได้จักงวด <laughs> แม่ครัวเคยบอกว่า จะจับผู้หวังดี ล่างสถิติ ล่างผู้หวังดี อ่ะ ล่มมากพี่น้อง สถิติล่างผู้หวังดี เดินมาจักงวดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อ่ะ ล่างผู้หวังดี เข้ามาจักงวดแล้วพี่น้อง 12 งวด 6 7 8 9 10 11 12 12 งวดนี่ยังบ่ทันหลุดจักเทื่อพี่น้อง สำหรับล่างผู้หวังดี งวดเมื่อกี้นี่ 901 เข้าที่ 61 รอบนี้มา 567 ลงไปแล้ว บาดที่นี่เพิ่นมีตำราจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้หวังดีนี่ งวดที่แล้วเพิ่นก็จับถืก เดี๋ยวแม่ครัวกำลังสิให้เบิ่งว่า เพิ่นจับให้โตใด เพิ่นจับให้แล้วพี่น้อง แม่ครัวประกบคู่ชุด โอ้ย ลม ชุดล่างของผู้หวังดี เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดล่างประกบชุดล่างของผู้หวังดี 15 25 16 26 71 72 กลับตัวด้วยค่ะ อันโตขีดเทิงๆ นั่น ขีด 15 25 16 26 นั่น ขีดไว้เฮ็ดหยัง ผู้หวังดี เพิ่นมักเป็นการส่วนโต อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง เอามาติด 567 เพิ่นว่างวดที่ผ่านมากะเข้า แม่ครัวให้แคปหน้าจอให้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สูตรผู้หวังดี สำหรับล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของผู้หวังดี ประกบคู่ ประกบคู่ชุดล่าง ชุดล่างออก อ่ะ ไปจับสวยสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังทันค่ะพี่น้อง ยังทัน เพราะว่าหยัง อีก 2 วัน ไปหาสลากที่ถูกกฎหมายไว้ จับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ยังบ่ทันสาย อีก 2 วัน ยังพอลอตเตอรี่ยังคงเหลือ เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวให้พี่น้องโชคดี เฮงๆ ปังๆ ใส่ เฮงๆ ปังๆ ใส่ปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้มีเงินเต็มกระเป๋า ให้มีเฮ ให้มีเฮ ใส่ปีใหม่สู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ